สวัสดีเพื่อนๆคนคอบอลครับ คลิปนี้พามาชมเซอร์ดานชากิรี่โบกมือลาสวิสยิ่งใหญ่ทำสถิติยิงรายการสำคัญ เซอร์ดานชากิรี่ประกาศอำลาทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ภายหลังร่วมทีมทำศึกชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ พร้อมสร้างชื่อลือชาทิ้งทวนไปด้วยในตัว ระหว่างติดธงสวิสในศึกชิงเจ้ายุโรปที่ประเทศเยอรมนี อดีตกองกลางเชิงรุกของลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นนักเตะยุโรปเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ยิงประตูใน หก รายการสำคัญล่าสุด หลังจากสับไกตุงตาข่าย ในเกมเสมอกับสกอตแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ชากิรี่ลงรับใช้ทีมชาติ สอง นัด จากทั้งหมด ห้า นัดในทัวร์นาเมนต์เมืองเบียร์ ก่อนมีอันต้องตกรอบแบบสุดดราม่าในรอบก่อนรองชนะเลิศโดยการพ่ายต่อการดวลจุดโทษ กับทีมชาติอังกฤษด้วยสกอร์ สามต่อห้า หลัง